สวัสดีครับผมนายถาวรยาชนเป็นตัวแทนกลุ่ม วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอ หลักสังคมวิทยาบทที่เจ็ดถึงบทที่สิบสี่ครับ
สอง
บทที่เจ็ดนะคะเรื่องวัฒนธรรมนะคะความหมายก็คือชื่อรวมสำหรับแบบอย่างของพฤติกรรมทั้งหลายที่ได้มาจากทางสังคมที่ถ่ายทอด กันไปโดยทางสังคมโดยอาศัยสัญลักษณ์นะคะ ความสำคัญก็คือหนึ่งเป็นสิ่งที่กำหนดรูปแบบของสถาบันทางสังคมสองเป็นสิ่งที่กำหนดบทบาทความสำคัญสามเป็น ความควบคุมมนุษย์และสังคมสี่เป็นสัญลักษณ์และมรดกทางสังคมห้าเป็นเครื่องมือสำคัญในการปรับตัวของมนุษย์ หน้าที่นะคะหนึ่งคือกำหนดรูปแบบของสถาบันทางสังคมต่างๆในสังคมสองกำหนดบทบาทความสำคัญหรือพฤติกรรมของบุคคลสามทำหน้าที่ควบคุมควบคุมสังคมสี่ทำหน้าที่เป็นเครื่องหมายและห้าทำให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน องค์ประกอบนะคะหนึ่งคือองค์วัตถุสองคือองค์การหรือ สมาคมสามหรือองค์องค์พิธีหรือพิธีการสี่องค์มติหรือมโนทัศน์ค่ะประเภทนะคะหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเช่น ศิลปะศีลธรรมกฎหมายสองระบบความคิดความคิดหรือระบบความรู้และความเชื่อ สาขานะคะได้แก่หนึ่ง มรดกทางวัฒนธรรมเช่นภาษาอนุสรณ์สถานหลักฐานร่องรอยสองวัฒนธรรมรวมร่วมสมัยนะคะคือการดำรงชีพภาษาศาสนาศิลปะสังคมสาเหตุนะคะหนึ่งมนุษย์มีความสำคัญในการใช้ปัญญาคิดค้นหาเหตุผลสองการไม่หยุดนิ่งของสมองมนุษย์สามความต้องการของมนุษย์ไม่สิ้นสุดสี่การขยายตัวของสังคมและห้าความเจริญก้าวหน้าทางการคมนาคมและสื่อสารค่ะปัจจัยนะคะคือหนึ่งปัจจัยทางชีววิทยาสองสิ่งแวดล้อมธรรมชาติสามสิ่งแวดล้อมทางสังคมและสี่การเผยแพร่กระจายทางวัฒนธรรมค่ะแนวโน้มนะคะคือหนึ่งวัฒนธรรมจะมีลักษณะเป็นพหุวัฒนธรรมนะคะก็คือในอนาคตเนี่ย สังคมแต่ละสังคมจะมีวัฒนธรรมหลากหลาย สองนะคะวัฒนธรรมจะมีลักษณะเดียวกันทั้งโลกลักษณะนะคะได้แก่หนึ่งสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นสองผลรวมของแบบแผนในการดำรงชีวิตสามสิ่งจำเป็นของมนุษย์และสังคมสี่สิ่งที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้และห้ามรดกทางสังคมค่ะ
บทที่แปดนะคะ การขัดเกลาทางสังคม ความหมายการขัดเกลาทางสังคมคือเป็นการถ่ายทอดวิธีทางสังคม ทางวัฒนธรรมที่ทำให้บุคคลสามารถปรับตัว เข้ากับชีวิตของสังคมได้นะคะ ความสำคัญเป็นหลักในการปฏิบัติที่ทุกคนต้องรู้กฎเกณฑ์นะคะ แล้วก็ เป็นวิธีการขัดเกลาทางวัฒนธรรมเป็นกระบวนการที่อยู่ อยู่ตลอดชีวิตของความเป็นมนุษย์ ลักษณะการขัดเกลาทางสังคมมีทางถ่ายทอดวัฒนธรรมแล้วก็ทางพัฒนาบุคลิกภาพ จุดมุ่งหมายปลูกฝังระเบียบวินัยแล้วก็ปลูกฝังความมุ่งหวังและสอนให้รู้จักบทบาทและทัศนคติต่างๆสอนให้เกิดความชำนาญแล้วก็เกิดทักษะนะคะ ตัวตนมีเกี่ยวมีภาพเกี่ยวกับตัวตน ตัวตนในอุดมคติตัวตนปฏิบัติการ ส่วนตัวแทนมีครอบครัวกลุ่มเพื่อนสถานศึกษาสำนักงานสถาบันแล้วก็สื่อมวลชนค่ะ วิธีการวิธีการมีอยู่สองวิธีการนะคือมีการขัดเกลาทางสังคมทางอ้อมแล้วก็ทางตรงนะคะ แนวคิดมีของพ่อปัญญานันทภิกขุท่านได้บอกว่าพ่อแม่เป็นครูคนแรกของลูก ส่วนอีมิลเดอร์ไค บอกว่าการแนะนำสั่งสอนเด็กต้องเน้นการ หลักการใช้การบังคับ โดยเฉพาะเน้นในเรื่องของการใช้ศีลธรรมนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเด็กเปรียบเสมือนกับผ้าขาว ส่วนเปียเต้บอกว่าการอบรมเด็กต้องดำเนินให้เหมาะสมกับวัย ซีซิกวันฟอยบอกว่าเด็กไม่ใช่กระดาษที่ว่างเปล่าแต่เป็นผู้ที่มีพลังทางอารมณ์ แล้วก็ การฝึกอารมณ์ ให้การฝึกอารมณ์ให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยของสังคม เป็นการปิดกั้นแรงกระตุ้นของมนุษย์ที่จะบรรลุถึงความสุขค่ะ
ค่ะบทที่ห้านะคะกระบวนการทางสังคมนะคะ ความหมายนะคะก็คือมีอยู่สามลักษณะนะคะ มีการถ่ายทอดความรู้สึกรู้สึกนึกคิดค่ะสองต้องมีการติดต่อทางสังคมสามมีสิ่งเร้าที่ตอบสนองต่อสังคมนะคะ และส่วนผลกระทบนะคะก็คือจะมีผลกระทบในด้านสังคม การถูกและเอาเปรียบของผู้อื่นนะคะ และเป็นการทำให้บุคคลนั้นเกิดพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องค่ะ ส่วนในรูปแบบก็คือประเภทนะคะ ก็จะแบ่งในการอยู่หกประเภทค่ะ คือหนึ่งการแข่งขันสองความขัดแย้งสามความสมานฉันท์สี่ความกลมกลืนห้าการร่วมมือหกความคิดเห็นต่อกันค่ะ และสาเหตุนะคะ ความสาเหตุของกระบวนการทางสังคมของพฤติกรรมร่วมมือก็มีอยู่สองประเภทนะคะ ก็คือ มีเหตุการณ์อย่างมีเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องกระทัดรัดค่ะที่ว่าแต่ละคนอ่ะมีความคิดที่ไม่เหมือนกันค่ะสองมีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเกิดการเรียกร้องสิ่งต่างๆแต่ละบุคคลเรียกร้อง แต่แต่ละบุคคลเรียกร้องไม่เหมือนกันค่ะ ส่วนในแนวทางนะคะ คือควรจะเปลี่ยนในเรื่องของกระบวนการทางสังคม คือ เป็นการร่วมมือการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ของทางสังคม เนื่องจากไม่พอใจกฎเกณฑ์ระเบียบเดิมค่ะ ต่อนะคะ ในบทที่สี่ค่ะ พฤติกรรมร่วมร่วมหมู่นะคะ ความหมายก็คือพฤติกรรมร่วมหมู่เป็นพฤติกรรมแบบหนึ่งนะคะ ที่ไม่สามารถจัดรูปแบบได้โดยตรงค่ะ ซึ่งต้องมีความสอดคล้องและมีการ มีการความเข้าใจมีการสร้างโครงสร้างที่เหมือนกันนะคะสองกระบวนการนะคะ ก็จะมีอยู่ห้าประเภทค่ะ ก็คือหนึ่งกระบวนการการแสดงออกสองกระบวนการต่อต้านค่ะสามกระบวนการปฏิรูปสี่กระบวนการปฏิวัติ และห้ากระบวนการอนุรักษ์ค่ะ ส่วนแนวทางนะคะ แนว ทางก็จะมีอยู่ด้วยกันสามประการค่ะ คือหนึ่งมีการอำพรางข้อเท็จจริง มีการแนะแนวต่อกันค่ะสามมีการใช้คติร่วมวงในและวงนอกค่ะสามมีการสร้างเจตคติอารมณ์ของตัวเองและบุคคลของอื่นรู้จักมีการใช้วิจารณา มีวิจารณญาณในการฟังร่วมกับผู้อื่นนะคะสามประเภทนะคะ ประเภทนี้ก็คือแบ่งด้วยสิบสอง สิบสองประเภทนะคะ อยู่ด้วยกันหลักๆคือ เป็นแบบพฤติกรรมกลุ่มและแบบแพร่กระจายหลายอารมณ์หลายบุคคลค่ะสองเป็นเป็นข้อเกี่ยวกับสถานการณ์นะคะสามมีความเกี่ยวข้องความสัมพันธ์ทางเปลี่ยนแปลงทางสังคมค่ะสี่มีมีความนอกเหนือการคุ้มครองของความสัมพันธ์และทางสังคมห้า มีมีรูปแบบที่ไม่แน่นอนและไม่ครอบคลุมค่ะหก เป็นรูปแบบสถานการณ์ที่ไม่มีปัญหาทางยุ่งยากทางสังทางสังคมค่ะแปดผู้คนรวมกลุ่มกันด้วยความสมัครใจและมีความพร้อมใจกัน โดยที่ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบของผู้อื่นค่ะเก้า มีการแสดงพฤติกรรมที่แสดงอย่างชัดเจนไม่ไม่อ้อมค้อมต่อกัน สิบเกิดขึ้นเกิดเกิดระยะเกิดการทำงานในระยะสั้นๆต่อกัน โดยมีความสมานฉันท์สิบเอ็ดเกิด บางครั้งอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงคำนึงถึงเหตุการณ์ เงื่อนไขของหน้าที่นะคะ เงื่อนไขของหน้าที่มีอยู่สามประการนะคะ คือเป็นการสื่อประสาน คือพูดง่ายๆก็คือเหมือนแบบว่ามีการประสานงานต่อกันเกี่ยวกับทางโครงสร้างเป็นต้นค่ะ
บทที่สิบเอ็ดนะครับพฤติกรรมเบี่ยงเบนพฤติกรรมเบี่ยงเบนหมายถึง ความหมายลักษณะตายตัวนะครับมีสามประเภทคือหนึ่งความหมายลักษณะตายตัวสอง ความหมายเชิงสถิติสาม ความหมายเชิงตามประทับนะครับ รูปแบบพฤติกรรมเบี่ยงเบนหนึ่งการกระทำเบี่ยงเบน ก่อให้เกิดอาชญากรรมการเบี่ยงเบนทางเพศการฆ่าตัวตาย การเบี่ยงเบนทางจิต นิสัยเบี่ยงเบนวัฒนธรรมเบี่ยงเบนนะครับ ทางทฤษฎีทางชีววิทยาอธิบายถึงลักษณะทางชีววิทยาของมนุษย์ให้มีความสัมพันธ์ออกเป็นอาชญากรนะครับ ทฤษฎีทางจิตวิทยาเป็นทฤษฎีว่าเชื่อว่าแรงจูงใจบุคลิกภาพความเครียดความรู้สึกขัดแย้งทางอารมณ์ความไม่ปรารถนา เป็นพื้นฐานในการทำผิดเช่นการขาดความรักนำไปสู่การป่วยทางจิตนะครับ ต่อไปประเภทของพฤติกรรมเบี่ยงเบนพฤติกรรมเบี่ยงเบนมีโทษต่อสังคมหนึ่งพฤติกรรมเบี่ยงเบนที่มีผลต่อบุคคลสังคมเช่นพฤติกรรมกฎหมายเช่นการก่อกบฏการก่อเกิดจลาจลและการฆ่าตัวตาย และพฤติกรรมเบี่ยงเบนที่มีผลต่อบุคคลและสังคมน้อยเป็นพฤติกรรมเบี่ยงเบนที่ไม่ผิดกฎหมาย อาจไม่ตัดสินใจโดยศีลธรรมไม่ใช่กฎหมายเช่นการฆ่าตัวตายการละล่วงเพศเป็นต้น พฤติกรรมเบี่ยงเบนเป็นประโยชน์ต่อบุคคลสังคมเป็นพฤติกรรมเบี่ยงเบนที่ละเมิดบรรทัดฐานทางสังคมเช่นผู้สร้างนวัตกรรมแนวคิดทางพฤติกรรมเบี่ยงเบนปัจจัยที่เกิดการเบี่ยงเบนหนึ่ง บุคคล เช่นฆาตกรโรคจิตนักปฏิวัตินักการเมือง สองบรรทัดฐานทางสังคมโดยเฉพาะนักกฎหมาย ศาสนาค่านิยมจารีตธรรมเนียม สามสถานการณ์ที่มีผลต่อการต่อพฤติกรรมเช่นบรรทัดฐานทางสังคมเกิดวิกฤตการณ์ต่างๆขึ้นในสังคมทำให้เกิด เกิดช่องว่างในการควบคุมบรรทัดฐานทางสังคมและสี่พฤติกรรมเรื่องการกระทำของบุคคลและกลุ่มคนซึ่งอาจเป็นสันติวิธีหรือก้าวร้าวรุนแรงก็ได้ครับขอบคุณครับบทที่สิบสองนะครับคือการเสียระเบียบของสังคมการเสียระเบียบของสังคมหมายถึงสมาชิกของสังคมไม่ปฏิบัติตามระเบียบของสังคมที่กำหนดไว้ตามบทบาทแต่ละคนระเบียบวิธีของสังคมกำหนดไว้ตามบทบาทแต่ละคนอาจเกิดไม่รู้ไม่เข้าใจระเบียบเพราะยังไม่มีการรับการอบรมสั่งสอนให้ถูกต้องสมบูรณ์ เกิดจากการเกียจค้านดื้อดึงฝ่าฝืนไม่ยอมฟังและรับเอาสิ่งสังคมอบรมสั่งสอนให้เกิดจากการหลีกเลี่ยงทั้งที่รู้และเข้าใจและไม่ปฏิบัติตามเพราะเห็นแก่แก่ตัวเห็นแก่ความสะดวกเห็นแต่ประโยชน์ของตนเป็นสำคัญนะครับ สาเหตุที่ทำให้สังคมเสียระเบียบคือหนึ่งการเสียระเบียบของสังคมเกิดมาจากความไม่รู้ไม่เข้าใจของสมาชิกของกลุ่มก็ตาม ไม่มีทางรู้ไม่ไม่เข้าใจระเบียบกฎเกณฑ์ทุกอย่างของสังคมที่สังคมกำหนดมีการดื้อดึงฝ่าฝืน และสองการเสียระเบียบเพราะความเกิดจากการเกียจคร้านดื้อดึงไม่ยอมฟังและรับรู้ปัญหา ไปนำพาสู่สังคมในการสั่งสอนเป็นปัญหาที่พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนที่ประสบเป็นปัญหาของครูบาอาจารย์ที่ต้องต้องอบรมสั่งสอนเพราะการไม่รู้ไม่เข้าใจ การเสียระเบียบเพราะ เจตนาหลีกเลี่ยงไม่ปฏิบัติตามสังคมที่สังคมกำหนดจึงเกิดปัญหาต่างๆสี่การเสียระเบียบเพราะต้องการให้ใช้ระเบียบใหม่มาจากบุคคลที่เป็นสมาชิกสังคมไม่ปฏิบัติตามสังคมเพราะสาเหตุต่างๆที่กล่าวมาเกิดจากความโง่เขลาความเกียจคร้านดื้อดึงทั้งสิ้น การป้องกันการเสียระเบียบของสังคมหนึ่งกำหนดระเบียบให้แน่นอนมั่นคงเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ผู้ฝังความเคยชิน ผู้ฝังนิสัยความเคยชิน สองผู้ฝังนิสัยความเคยชินในระเบียบนั้นด้วยการอบรมทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยเฉพาะตั้งแต่วัยเยาว์จนระเบียบสังคมซึมซับเข้าไปเป็นชีวิตจิตใจหรือธรรมชาติของสังคมบุคคลปฏิบัติโดยอัตโนมัติไม่ต้องหยุดคิดและพิจารณาสามมีมาตรการการควบคุมที่ไม่ให้เป็นผลฝ่าฝืนระเบียบโดยสามารถห้ามปรามลงโทษทัณฑ์ผู้ฝ่าฝืนละเมิดได้ แต่ทุกโอกาสและสถานที่ทำให้ไม่มีใครฝ่าฝืนระเบียบสังคมได้จริง สรุปปัญหาเรื่องการเสียระเบียบของสังคมนั้นจะเกิดขึ้นก็เมื่อสมาชิกส่วนใหญ่ของสังคม รู้สึกว่าระเบียบที่มีอยู่นั้น มีผู้ละเมิดฝ่าฝืนมากจนเกินไปไม่สามารถควบคุมให้อยู่ภายในขอบเขต อันพออนุญาตให้ทำให้เกิดสภาพความรำคาญใจ แต่คนส่วนใหญ่ของสังคม ถ้าสามารถจัดระเบียบวางไว้อย่างนั้น หรือไม่ไม่มีใครสนใจ ติดใจ หากมีผู้ฝ่าฝืนละเมิดก็ไม่มีการควบคุมลงโทษแต่อย่างใด แล้วปัญหาเรื่องการเสียระเบียบของสังคมก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าไม่ เจริญถ้าไม่เผชิญปัญหาการเสียระเบียบก็อย่าสร้างระเบียบอะไรไว้
ค่ะมาถึงบทที่สิบสามนะคะ คือ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมมีความหมายดังนี้นะคะ คือเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านบรรทัดฐานและสถานภาพบทบาท ซึ่งเกิดในระดับสังคมหรือโครงสร้างของสังคมนะคะ ส่วน การเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมนะคะ คือเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านวิถีชีวิตความเป็นอยู่หรือวิถีแห่งการดำรงชีวิตนะคะ ซึ่งครอบคลุมวัฒนธรรมทั้งที่เป็นวัตถุและไม่ใช่วัตถุนะคะ ซึ่งเมื่อสังคมนั้นเปลี่ยนวัฒนธรรมก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะคะเอ่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมมีความเกี่ยวสัมพันธ์กันเป็นอย่างมากนะคะ คือเปรียบเสมือนเหรียญที่มีสองด้านนะคะ หรือเปรียบเสมือนชีวิตกับจิตใจนะคะ อยู่ในร่างกายเดียวกัน และก็ แต่ไม่สามารถแยกออกกันได้นะคะ ต่อมานะคะ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมนะคะ เกิดขึ้นอยู่สม่ำเสมอตลอดเวลา และสังคมไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางและอาจเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง รวมถึงระยะเวลาในการ เอ่อเกิดขึ้นนั้นจะจะอยู่ในระยะเวลาที่ยาวหรือสั้นก็ได้นะคะเอ่อสามารถเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือเจตจำนงของมนุษย์ได้ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางในด้านโครงสร้าง และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมจะไม่ปรากฏขึ้นซ้ำอีกนะคะ ต่อมานะคะ องค์ประกอบที่องค์ประกอบที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมนะคะ มีอยู่ด้วยกันอยู่สามองค์ประกอบนะคะหนึ่งคือเจตเจตคตินะคะ เป็นตัวกำหนดนิสัย บุคลิกภาพ และท่าทีในการแสดงของบุคคลนะคะ ก่ออยู่ในรูปแบบใน ในอยู่ในตัวคนในช่วงเวลาอันยาวนาน จนเกิด ฝังแน่นเป็น เป็นนิสัยนะคะ แล้วก็ไม่แล้วก็ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะสองนะคะค่านิยมเป็นองค์ประกอบภายในสังคมไม่มีกฎเกณฑ์มีคุณค่าในตัวเองและเป็นกระบวนการที่ชี้แนะและกำหนดท่าทีทิศทางของพฤติกรรมของพฤติกรรมสังคมนะคะสามบรรทัดฐานและพันธะทางสังคมนะคะคือแนวที่สังคมไว้ให้สมาชิกประพฤติปฏิบัติให้เป็นแนวเดียวกันนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทางสังคมนะคะต่อมานะคะประเภทของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมนะคะแบ่งได้อย่างดังนี้นะคะหนึ่งแบ่งตามระยะเวลาในการในการเปลี่ยนแปลงนะคะคือเอ่อเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วฉับพลันหรือว่าเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะสองการแบ่งตามแหล่งแหล่งที่มาของปัจจัยสำคัญในการเปลี่ยนแปลงนะคะคือภายในและภายนอกนะคะสามการแบ่งตามวิธีการที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงนะคะคือการเปลี่ยนแปลงแบบอิสระแล้วก็การนำการเปลี่ยนแปลงการวางแผนการบังคับเปลี่ยนแปลงนะคะต่อมานะคะข้อจำกัดของการเปลี่ยนแปลงสังคมและวัฒนธรรมนะคะ เออมีอยู่ด้วยกันดังนี้นะคะหนึ่งจำนวนของสมาชิกคือ สองประเภทของสังคมสามยึดมั่นในประเพณีเดิมผู้คนในสังคมสี่ความพร้อมของผู้คนในสังคมเดิมห้าความเห็นแก่ตัวของผู้คนในสังคมหกภาวะผู้นำเจ็ดการคมนาคมและการสื่อสารนะคะเอ่อ ต่อมานะคะผลการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมนะคะมีดังนี้นะคะหนึ่งทำให้มนุษย์เกิดความสะดวกสบายในด้านต่างๆสองทำให้เกิดการขยายตัวทางด้านการผลิตสินค้าต่างๆสามทำให้เกิดการวางแผนพัฒนาสังคมสี่ทำให้มนุษย์ในแต่ละสังคมเกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะห้าทำให้ความล้าหลังทางวัฒนธรรม เกิดขึ้นได้หกทำให้เกิดความไม่เป็นระเบียบในสังคม เจ็ดทำให้เกิดปัญหาสังคมขึ้นได้และสุดท้ายนะคะแปดทำให้สังคมมีวัฒนธรรมเหนือกว่าได้เปรียบซึ่งสังคมด้อยกว่านะคะเออต่อมานะคะสุดท้ายนะคะแนวโน้มของกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะคะคือหนึ่งการทำให้เป็นอุตสาหกรรมสองการทำให้เป็นเมืองสามการทำให้เป็นประชาธิปไตยสี่การแพร่ของการจัดองค์กรสมัยใหม่ห้ากระบวนการสร้างคนชายขอบนะคะและหกนะคะกระบวนการโลกาภิวัตน์ค่ะ
บทที่สิบสี่นะคะปัญหาสังคมและวิธีแก้หนึ่งความหมายปัญหาสังคมหมายถึงสภาวะสถานการณ์ที่มีผลกระทบต่อคนจำนวนหนึ่งมากพอสมควรและภาวะนี้สถานการณ์เช่นนี้นะคะผู้คนเหล่านี้ไม่พึงประสงค์สภาวะดังกล่าวเช่นความอดอยากความเดือดร้อนจากการความผิดระเบียบวินัยทางสังคม สองนะคะปัญหาทางสังคมนะคะมีสองประเภทดังนี้หนึ่งพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนจากเปลี่ยนเบนจากปกติเป็นพฤติกรรมที่ขัดต่อทัณฑสถานของสังคมขัดต่อระเบียบประเพณีกฎหมายบ้านเมืองซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม สองภาวะสังคมพิการคือความไม่เป็นระเบียบทางสังคมการกระทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์เช่นครอบครัวโรงเรียนสถาบันการเมืองเป็นต้นสามสาเหตุของปัญหาสังคมมีสามสาเหตุหนึ่งการเพิ่มจำนวนของประชากรสองการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีสามการติดต่อกับวัฒนธรรมต่างชาติ ต่อไปนะคะทฤษฎีปัญหาสังคมนะคะมีอยู่ห้าทฤษฎีหนึ่งทฤษฎีพยาธิทางสังคมสองทฤษฎีการเสียระเบียบทางสังคมสามทฤษฎีความขัดแย้งทางค่านิยมสี่พฤติกรรมเบี่ยงเบนห้าทฤษฎีตีตา ต่อไปนะคะเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหามีอยู่สี่แนวทางดังนี้หนึ่งการจัดอบรมให้มีการศึกษาและยกระดับการศึกษา สองการแก้ไขปัญหาประชากรคือการวางแผนครอบครัวทางหนึ่งและอีกทางหนึ่งคือการโยกย้ายประชากรจากดินแดนที่มีประชากรหนาแน่นไปยังดินแดนที่มีประชากรว่างเปล่าสามการประกันสังคม เป็นอีกทางหนึ่ง การประกันสังคมเป็นบทบาทในด้านสังคมสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือ คนในสังคมให้ที่ตกทุกข์ได้ยากเช่นชราภาพเจ็บป่วยและมีบุตรมากสี่นะคะเป็นการสังเคราะห์ การสงเคราะห์เป็นการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาของสังคมโดยสังคมนะคะ
กลุ่มกับผมทำนำเสนอผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
กลุ่มของพวกเรา ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้
ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ